ละ วันนี้อาศัยรถ น้องที่ตึก เดี๋ยวจะแวะไปที่สุทธิพันธ์หน่อย จะได้ดูสภาพน้ำ ระหว่างทางไปด้วย มีมอเตอร์ไซค์ก็สบายนะ น้ำท่วมตลอดเลยนะครับ ทั้งเส้น วันนี้พามาทัวร์ ทัวร์คลอง <laughs> ทัวร์คลองหก เดี๋ยวพอขึ้นเนินนั่นได้ก็จะสบายแล้ว มันมาติดไอ้คนทำถนนเนี่ย <laughs> นึกแล้วเชียวพอพอน้ำท่วมมันจะยิ่งลำบากมากขึ้นไปอีก
มันจะลึกลงกว่าเดิม
โอ้โห คนมันยิ่งลำบากแล้วยิ่งมาทำถนนอะไรตอนน้ำท่วม ไม่ได้เรื่องเลย โอเคเริ่มแห้งแล้ว ไปฝั่งฝั่งข้างนู้นเนี่ยหมดละหมดแล้วท่วมหมดละ บ้านฝั่งนู้น อันนี้กำลังจะ เราอยู่ในเขตหมู่สองนะครับ <laughs> เขตหมู่สอง แล้วก็ข้างนี้ก็จะเป็นทางเข้าบึงพระรามเก้า น้ำน่าจะเข้าบึงหน่อยนะ แต่ว่าถ้าทางน่าจะเต็มละ <laughs> โอ้ถนนตรงนี้สูงจังเลย <laughs> ใช้ได้ อ่าถึงสะพานปูนนี่ละ ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะเออข้ามมาฝั่งนี้บ้างละ แถวนี้ นะ ไปเรื่อยๆ อ๋อเดี๋ยวผมลงแค่สุทธิพันธ์แหละครับ <laughs> ก็คงต้องวิ่งวิ่งเลยไปมั้งเพราะว่าซอยสุทธิพันธ์ถ้าทางน้ำจะเต็มไปหมดเลย โอ้ อันนี้น้ำสูงน้ำสูง อ่านี่บ้านพี่แอล มาถึงสุทธิพันธ์แล้วซอยคลองหกตะวันตกสาม รถเล็กห้ามผ่านถ้าทางจะท่วมจริงๆ ซอยสุทธิพันธ์ นี่ถึงสุทธิพันธ์แล้ว กดว่าร้านอาหารปิดหมดแล้ว เพราะน้ำได้ท่วมเข้าไปในนี้แล้วอ๋อเดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้ครับ <laughs> ไหนพี่อึ่งวิทย์น้ำอยู่ข้างในบ้านเหรอครับ
ค่ะบ้านน้ำเข้าบ้านพี่อื่นค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ก็ ก็เห็นว่ามันแป๊บเดียวไม่ใช่เหรอเมื่อคืนนี้
ใช่แป๊บเดียวตีตั้งแต่ตีหนึ่งมาพี่ไม่นอนเลยเนี่ย
<laughs>
พี่มานั่งเฝ้าร้านเขาเนี่ยเขาปิดน้ำอยู่
เพราะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำน้ำขึ้นตรงฝั่งนี้เร็วมากนะ
เร็วมาก
เพราะว่าตรงตรงตรงที่ต้นต้นคลองอ่ะตรงหมู่หนึ่งอ่ะ น้ำอยู่ไหนน้ำน้ำอยู่ริมริมนู้นเนี่ย
นู่นนู่น
น้ำอยู่นู่นนะ
พ่อ อยู่ตรงเออ
อยู่ริมถนนเนาะ
ค่ะพอพี่อึ่งโทรไปตีหนึ่งนะถึงนี่ ป้าโทร
เข้าเรียบร้อย
เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานน้ำขึ้นแค่นี้
เมื่อวานในในสวนพี่อึ่งนะแห้งไม่มีเลย
อืม แสดงว่าน่าน่าจะเป็นน้ำฝั่งคลองห้ามันทะลักมา
พอพี่ พี่ว่างั้นเลยถือว่ามาจากข้างหลัง
ใช่มาจากข้างหลังอืม
ทำไมไม่เอาไปจอด จอดแล้วกันอึ่งไป
จริง ฮะเดี๋ยวไปถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายผู้ประสบภัยเป็นไงบ้างครับผู้ประสบภัยตอนนี้
อยากไปถ่ายในบ้านเลย ในบ้าน
<laughs> ผู้ประสบภัยอยู่ในบ้านกำลังปั๊มน้ำอยู่
ผู้ประสบภัยตื่นเต้นมากแต่ตีหนึ่งไม่นอนเลย
<laughs> อันนี้ทางเข้าหอพักสวนสุทธิพันธ์นะครับ น้ำทะลักเข้ามาเต็ม ที่สวนสุทธิพันธ์น้ำขึ้นใหญ่แล้วครับ โอ้ยทำไมมันสูงขนาดนี้
สูงมากเลย เนี่ยพี่นอนห้องเดียวตั้งแต่คืนนี้จะนอนได้ผมไม่รู้ทำไมนั่นจะไปนอนห้องลุงมันจะลอย
<laughs> ของผมนี่คือเตรียมเตรียมเอ่อคนที่อยู่ชั้นหนึ่งเนี่ยให้ขึ้นชั้นสามละ
สาม
ชั้นสามโหแสดงว่าแถวแถบนี้เนี่ยเขาต่ำเขาต่ำ
ต่ำ ต่ำโอ้ยบ้านสูง
เพราะว่าเพราะว่าของผมเนี่ยยังแค่ปิ่มปิ่มถนนเฉยๆ
เออ
ไม่ขึ้นหน้าหน้าตึกอ่ะหมายถึงหมายหมายถึงว่าตรงตรงหน้าตึกผมนะไม่ใช่ถนนแต่ถนนเนี่ยคือประมาณยี่สิบเซนละ
ไอ้ของต่อเมียงสูงอ่ะ
อืมถมไว้ถมไว้
ต่ำ
โอ้โห เร็วจังเลย
ขึ้นแล้วแค่ เนี่ยเมื่อเช้านี่ยังไม่ขึ้นเลยนะอยู่ชายดูเดี๋ยวพอเดี๋ยวดูขึ้น
โอ้โหนี่มันเลยเลยนะเนี่ย
มันเลยขึ้นมาเยอะมันอยู่ชายล่าง
ของของทางพี่อะมันใกล้คลองห้ามากเลยอ่ะ
ใช่ บ้านพี่นี่ไปนั่นแล้วเหรอ
พี่พี่แดงไปดูที่บ้านมั้งเปล่า
ไม่เข้าไปเลย ไม่ได้แล้วตอนนี้ตรงนี้มันลึก
<laughs>
เนี่ยเข้าปากซอยมันมันตรงกับบ่ออึ่งเนี่ยลึกน้ำ
อ๋อ
เออ
ตอนนี้มาอยู่ที่หอพักสวนสุทธิพันธ์นะครับ จะมาดูผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
อยู่บ้านผู้ประสบภัย
<laughs> บ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วม
วิกฤตค่ะกำลังวิกฤต
<laughs> นี่ห้องประชุมห้องประชุมที่เราเคยเข้ามานะครับ
น้ำเข้าแล้วค่ะ
น้ำเข้าแล้ว นี่บ้านพี่อึ่งนะครับอยู่ริมน้ำ
บ้านเจ้าของหอพักสวนสุขภัณฑ์
<laughs> โอ้เต็มสวนเลย มาใกล้ละมาใกล้ละ
ยิ่งลึกยิ่งบ้านทรายลึกเอ้ยไม่บ้าน อึ่งลึกนะ
ลึกๆครับดูดู
นี่ไงเริ่มแล้วเข้ามาละเห็นไหม
ดูเนี่ย เข้ามาหน้าแข้งเลย
ไฟสนามตัดหมดแล้วมั้ง โผล่เหรอ เอาเข้ามา เออดินเหนียวมันมันทนได้
แต่ เอาดินเหนียวอุดเนี่ยเดี๋ยวต้องมันมันก็ยังจะเข้าอยู่นะพี่ต้อง
แต่มันก็ยังดีกว่า
ต้องอีก
เนี่ยต้นไม้อ่ะเดี๋ยวคนดูต้นไม้ตายมันเสียดายไม่รู้
ต้นไม้เฉาหมด ไม่มีอากาศ โหนี่
ที่บ้านกงอาม่า
อัด อัด กระสอบทรายเข้านี่
ไม่อยู่แต่มานอนไม่อยู่
ยังมี
ไม่ได้อยู่แล้ว
เขาไปปั๊มข้างในบ้างหรือเปล่าพี่
ไม่รู้จะไม่
เพราะว่าถ้ามันไม่นั่นนะมันจะรั่วเข้าไป รั่วเข้าไปตาม
เข้าแล้วเข้าไปแล้ว
มันรั่วเข้าไปตามตามผนังอ่ะ
อืมเข้าแล้วล่ะ เนี่ยลึกเนี่ย
โอ้อันนี้ลึกลึกลึก อันนี้สามสิบเซนได้ ได้ได้ ลึกมากเลยนะครับนี่
ลึกเลยเนี่ย
นักแข้งแล้วเนี่ย อ่ามาถึงบ้านพี่อึ่งแล้ว
ไปโรงพยาบาลกลับมาแล้ว
นี้กำลังมาตอนนี้กำลังมาเยี่ยมมาเยี่ยมครับพี่อึ่ง
น้องกำลังว่ายน้ำมาหาพี่เหรอคะ
<laughs> อาศัยโบกรถมอเตอร์ไซค์เขามา
จริงป่ะถามจริง
ได้ข่าว อาอ๋อคือพอดีน้องที่ตึกเนี่ยเขาจะขี่มาแถวนี้ผมก็เลยอาศัยเขามา
ตายแล้วน้องมีความอุตสาหะมากเลยมาเยี่ยมพี่
โห ถ้าเดินมาเมื่อย
มาเยี่ยม
น้ำตาจะไหลนะคะขอบคุณค่ะที่มาส่งข้าว
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมของแท้
สถานที่พักพิง ไปนั่ง
วันนี้คืนเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลยเหรอครับเมื่อตอนตีหนึ่ง
ไม่ได้นอนค่ะตีหนึ่งค่ะตื่นเต้นมีความสุขมาก
ตื่นเต้นน้ำเข้าบ้าน
ว้ายจบแล้ว
เลย น้ำเข้ามาเหรอตกใจอะไรจะปานนี้
ไม่เคยเจอเจอน้ำเลย
ท่วม ท่วมห้องเก็บของกันนะคะทางทิศตะวันตกแล้วก็ค่อยๆไล่มาจนบัดนาว
บัดนาวท่วมหมดแล้ว
ท่วมหมดแล้ว
เพราะว่าที่ที่เดินมานี่นะครับผมเห็นก็จะมีประมาณสักสิบหกเซนบ้างแต่เข้ามาใกล้บ้านพี่อึ่งน่าจะสามสิบมีมีถึง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะประวัติศาสตร์ใครไม่รู้ไม่เห็นน่าเสียดาย
<laughs> น่าจะมาอยู่แถวนี้
เออของแท้ของแท้
เนี่ยพยายามจะอัพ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 รูปขึ้นนะครับเนี่ยเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์ก
เป็นภาพงดงามมาก ภาพงดงาม เหรอเออ
<laughs> ป่าพี่อึ่งพี่อึ่งกำลังจะจัดการขึ้นนะเนี่ย
อ๋อใช่ค่ะ
อืม
พยายามจะประชาสัมพันธ์
ใช่ครับ
ให้โลกได้รู้ชาวคลองหกเรา
เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้มี
ทันสมัย เราทันสมัย
เราทางเราเนี่ยอาจจะได้ทันสมัยมากๆก็คือมีเฮลิคอปเตอร์แล้วก็มาโปรย
เออ ของพี่มีมีดาดฟ้า
มีไหมยังมีไหมยังครับอ๋อ
อาจจะเห็นว่ามีมาโปรยรับพี่ไป <laughs> บ้านที่มีดาดฟ้าพี่ขึ้นไปดูแล้วอาจจะต้องแขวนขึ้นไป
ออกไม่ได้
ออกไม่
เอาไปเอาไม่ได้
น้องชายบอกว่าน้องชายบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะเข้ามาดูบอกไม่ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาแล้วออกไม่ได้
ใช่พี่ตรงตรงด้านหน้ามันท่วมท่วมเยอะมากครับ
ถนนจะเข้าไปได้ไหมถนนนี้เข้าได้ไหมเส้น
เส้น
ไม่หรอกมันเป็นบางช่วงแต่ไอ้ตรงทันไอ้ตรงไอ้ของหมู่หนึ่งอะเข้าได้มันยังไม่มันสูง
เราอ่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าช่วงพอจากคนที่สามมาทางเนี้ยเริ่มละ
แต่ในพรที่สามยังซื้อขายกันได้ปกติ
ยังยัง
ใช่ครับพรที่สามยังปกติ
ยังสูงอยู่
โอ้เป็น happy happy
โอเค นี่ไงน้ำจากข้างนอก
อืม เนี่ย
ซึมตามขอบใช่ไหมแล้วก็เลย
เยอะด้วยต่อ
เอาดินเหนียวอุด
ไม่ใช่น้อยนะดูสิเห็นไหม มันก็สูงกว่าขอบเนี่ย
สูงกว่าขอบเยอะเลย
อืม
ดูดูเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวที่ตึกก็อาจจะต้องทำ
จะทำบ้างได้ผลกว่าอย่างอื่น
<laughs> เดี๋ยวจะได้ทำบ้าง
ก็หมายก็ที่เขื่อนเรายังใช้ดินเหนียวถูกไหม
อ่า
เออ ไม้ เขียงลอย
ไป
ถ่ายถ่ายพี่ปะเนี่ย
ใช่เป็นไงบ้างครับผู้ประสบภัย
โห
น้ำท่วม
อ่าบอกเลยบอกว่าที่บ้านเป็นไงฝั่งอยู่ฝั่งตะวันออกค่ะ
ที่น้ำเป็นไงอยู่อยู่แถวไหนครับอยู่แถวไหนครับ
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งตะวันออก
ค่ะ
น้ำน้ำถึงไหนแล้วครับ
ย้ายมาอยู่นี่แล้วค่ะ
ประมาณนี้แหละค่ะพี่
<laughs>
เนี่ยไม้เนี่ย
ย้ายมาอยู่นี่
นี่ที่ยายกลับไปบ้านโน
อ๋อ นี่เพิ่งเห็นเหรอ
พี่อึ่งมันเลยบูธไปแล้ว
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สูง
<laughs> ใช่บูธ
การกันไส้เดือนมันพันขา
อ๋อ
ว้าว
โอ้ยนี่เสียวปิงเหมือนกันนะเนี่ย
เออมันมาน้ำใช่ใช่มาทำเมื่อเช้าเห็นบอกใครบอกตรงนู้นมีถลกกางเกงนี่ต้องถลกกางเกงขึ้นอีก
นี่มันจะมาตามน้ำหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นกว่าเมื่อกี้ขึ้นกว่าเมื่อกี้
เออ ไว้นู่นนู่นเนาะเสร็จเลยเนี่ยนะ
อะไรนะ
จะเอาเก็บไว้เนี่ย
ใช่ไปแล้ว
แล้วแล้ว ที่ตึกพี่เป็นไงครับไอ้ไอ้อะไรนะถังถังแซดนะครับ
ถังแซด
ถังบำบัด
ก็ปิดไปเรียบร้อย
ปิดไปเรียบร้อยแล้วเอาแล้ว ทำยังไงล่ะครับมันคนที่จะใช้น้ำ
ก็คือไม่ไม่ต้องใช้แล้วค่ะตอนนี้เหลือตึกเดียวแล้วค่ะ
หรือตึกเดียวที่ใช้ได้อะไรเงี้ยพี่
ที่ถนอมเอาไว้ทนุถนอมไว้ตึกเดียวเพราะว่าหมดปัญญาแล้ว
ว่า
น้ำมันสูงมากค่ะ
อย่างนี้มันมันมันท่วมไอ้ถังแซดแน่นอน
ท่วมท่วมตึกตึกใหม่ไอ้สามตึกนั้นไม่ไหวแล้วค่ะอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม
อ้าวพี่พี่ไม่ย้ายไปอยู่นู่นเหรอ
เนาะ มันจะต้องหนี
เซ็งว่ะ
โอ้ยลำบาก
ลำบากสาหัสนะคะสาหัสจากกัน
<laughs>
ที่ถนนเริ่มเสียแล้ว ถนนไอ้นี่ถ้ามันแช่น้ำมากๆมันร่อนนะไอ้เนี่ยลาดยางอ่ะ
อืม อืมใช่ครับไอซ์ฟัส
มันจะหลุดออกมา แช่นานๆไม่ดี
อีกสักพักหนึ่งได้ใช้เรือแน่
อ่างบัวลอยมา
<laughs>
สนสิ
ฮะ
หางบัวพี่เชื่อไม่ได้
อ๋อ <laughs> มันมาได้ยังไงเนี่ย
อยู่ตรงนู้นเคลื่อนที่มาเอง
<laughs> มันมีการเคลื่อนที่มาเองอ่างบัว ผมยังสงสัยไอ้ไอ้โอ่งสองใบนั่นน่ะมันลอยมาที่นี่หรือยัง
ลอยไป ไมตรีมีความสุขมากนะไมตรีมันไม่ใช้ไม่ได้แล้วไงอ่ะ
อืม ของของพี่มันฝัง
แล้วรายวันพี่ไม่รับแล้ว
ของพี่อึ่งมันฝังในปูนด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่อยู่ข้างล่าง
ของผมอ่ะมันลอยผมผมถึงได้บอกผมตัด ตัดท่อเลยไง
ลอยแปลว่าอะไรลอยในน้ำเหรอ
ลอยลอยลอยขึ้นมามันลอยขึ้นมาครับไม่ อันนี้จากสวนสุทธิพันธ์เรากลับแล้ว มาดูน้ำท่วมเรียบร้อย อ๋อรถเล็ก อ่าจากที่สุทธิพันธ์มา ก็ ถนนเริ่มแห้งครับคิวคิวหมูกระทะ เขาทำไว้สูงมากเลยรถมาจอดเต็ม แถวนี้ก็แสดงว่าถนนก็ทำให้สูง แห้งมาก ตรงนี้เลย นี่จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งนู้นก็ส่วนใหญ่น้ำจะท่วมหมด แต่มีฝั่งนี้ที่ยังแห้งอยู่แสดงว่า ถนนก็ทำสูง ตอนนี้เรามาถึงสะพานสีชมพูแล้ว มาใกล้ตึกแล้ว มันก็ตึกฟูลเฮาส์ พอข้ามสะพานไป เลี้ยวขวา ร้อยเมตร ถึงตึก sethabut ละ นี่เราเดินข้ามสะพานเรือชมพูมาแล้ว เราจะได้เดินไปที่ตึก ตอนนี้ก็บ้านสวนนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ พยายามวิ่งฝ่ามาแต่ว่าดับ เพราะว่าตรงนี้มันลึกมาก อ่า ตอนนี้รู้สึกว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ขนาดจะ เข้าหน้าแข้งแล้ว ดูระดับน้ำเข้า ท่วมใน ฟูลเฮาส์แล้วครับ ปั๊มน้ำออกกันใหญ่ไม่รู้ว่าของเราเป็นยังไงบ้าง สงสัยน่าจะเข้าไปแล้ว อ่า ตอนนี้มาถึงที่ตึก sethabut เราแล้ว น้ำก็เริ่มเอ่อเข้าไปนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆว่าเรายังอยู่สูงมาก
สู้ตายค่ะ สู้ตายค่ะ
<laughs> สู้ตาย
โคอีหอมเนี่ยสู้ได้สองวันนะ
อีกสองวันอีกสองวันเข้าแน่นอน
เหรอเอาเลย
<laughs>
แดงโคอีหอมนี่ สู้ได้สองวัน
ท่วมหมดแล้ว ตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยกำลังไล่ขึ้นมา เอ่อเลย ไอตัวหนอนขั้นตัวที่หนึ่งแล้วนะครับ เริ่มเริ่มชิดประชิดแล้วมัน ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าข้างในพื้นที่ข้างในของตัวตึก เรายังโล่งอยู่ น้ำยังน้ำยังไม่เข้ามา แต่ว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ ยังไงไม่นานก็ต้องขึ้นขึ้นสูงแน่ ครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านหลังตึกกัน ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังตึก sethabut แล้วนะครับ น้ำ ขึ้นมาเจิ่งแล้ว น้ำเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ มาทางจะเลยขีดขีดที่สามขึ้นไปแล้ว เลยยี่สิบเซนไปแล้ว เมื่อเช้าก็เลยเอ่อทดสอบ ชักโครกชั้นสามเพราะเราต่อท่องข้องอขึ้น ปรากฏว่าเอ่อเวลากดน้ำลงก็ ใช้ได้ เอ่อน้ำจากในชักโครกก็ไหลออกหมด แล้วก็ให้พันปิด รูท่อที่มันเข้า ด้านล่าง ก็หลังจากที่น้ำลดแล้วเราก็มาต่อกลับเหมือนเดิม เราจะใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ก็คือพยายามให้สามารถ ใช้ ตรงด้านนี้ให้ได้ก่อน แต่ว่าเราทำแค่จุดเดียว ตรงตรงด้านหลัง เพราะว่าถ้าไม่งั้น จะใช้ อีกสักวันสองวันเนี้ยจะใช้ น้ำจาก ชักโครกไม่ได้แล้ว ไหน ตอนนี้เอ่อ ถัง ไอตัวชักโครกที่มันจะลงมาตามท่อทำถังแซด เราตัดแล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็คือเอาเอาผ้า มามัด กรองไว้ อย่างน้อย น้ำมันออกแต่ว่าชิ้นมันยังติดอยู่ ก็จะได้ไม่ไม่ไม่ไปสกปรกเขา เตรียมพร้อม เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วก็จะต้อง เอ่อทำอีกทีหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง เตรียมผ้าไว้แล้ว เดี๋ยวพอเราตัด ตรงข้อต่อนี้เสร็จปุ๊บ ก็ หุ้มด้วยผ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้ น้ำมันไหลออกมาแต่ว่าเอาเฉพาะน้ำ กากเก็บไว้ นะครับ อย่างน้อยเราตัดตัดท่อออกเพื่อระบาย ออของเสียจากในชักโครกแต่ว่า มันก็จะออกโดยตรงแต่ว่าก็ยังมีผ้าดักอยู่ โอเคนะ